สวัสดีครับ เจอปอโป้งวันนี้
โอ้ยมึงอย่าเป็นบ้าเด้อ มึง อย่าเป็นบ้าเด้อ
ไปเดินลูกไป เดินกับปอโป้งขาใหญ่ <coughs> พามาชม ป่าอ้อย ป่าอ้อย
โอ้ยเศร้าเองเด้เขาบอกให้เศร้าอะคักมาหามึงเลย
กับสวน สวนผสม
ป๊าดอ้อยไผงามเลยวะ
ป่ากล้วย ป่าอ้อย
อ้อยไผคืองามเลยวะ
อ้อยผู้ใหญ่ดำอ้อ
บอก นี่ไปออกกำลังกายเลยไปกี่ปีแล้วก็เก่งๆเลยบอก ปากหรือมึง
โอ้โห ป่า
ของผู้ไทยเฮ็ดหยัง ผมบอก บ้าแล้วง่ายเนาะ โอ้ยมากว่ะ
บ่หามานอนหน้านอนหยัง อากาศดี
โอ้เกษตรพ่อเปี้ยง เขาเอื้อนเลยโคกน้องหน้าเลยเนี่ยปาดโธ่ ว่าเอื้อนโคกน้องหน้า
โอ้นี่ก็ซาบ่ ซาน้อยบ่ฟังนี่
โคกน้องหน้าครับ
โอ้หนองนา
ปลาเลี้ยงปลายังชิดกินได้ป่ะนี่
ว่ามันมีป่าดอก
โอ้โถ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  เป็นหู้เหรอ
โอ้ย <laughs> ต้นอ้อที
โอ้หาเอ้ยบ่เป็นหู้
เอาไปเดินเดินกับเดินกับไป ลุงโป้ง
ลุงอะไรนะสิยังไม่แก่เลย
โคกหนองนา
อ้าเมียนเพิ่นเลยบ่โบเนี่ยยาวฮอดพี่เลยบ่
เออเง่า
อันหน้าผู้ใดคือ จำบ่ได้วะ มึงซื้อไว้บ่
เง่าคนแบ่งกันแล้ว
แบ่งกันเด้
แบ่งพลล็อกเลย
อันนี้เขาเป็นของน้าดำบ่
เออล็อกของเขาเจ้าแบ่งใกล้เง่านี่
บ่
หน้าเมียกวง
โอ้เมียนเมียนเมียน ตะกี้เนี่ยเอ้ยพ่อกูเอาไปอันนี้ซื้อทำไมก่อนกูเขา ตั้ง เอาไปจำไม่ลุงเดียวเอาไปมาบ่ให้ไทยขึ้นใช่
เออหาเงินซื้อเอาไหม กูบ่มีเงิน
กูจะไปเอาขึ้นแม่กูมีเงิน ซื้อ โอ้ ปลูกกอไผ่ดิกอไผ่หลอดป่ะเนี่ย คันว่าเป็นหลอดดิคือจะปลูกเด้อ
โอ้ยเนาะ
อนาคต
ไผ่เลี้ยงตัวนี้
อนาคตนี่ต้องเป็นหู้เป็นหลอดต้องเป็นไม้ไผ่หลอดอย่างดี
ไผ่เลี้ยงไผ่เลี้ยง ไผ่เลี้ยง
คันว่าเป็นหลอดดีไม่ต้องปลูกเลย อนาคตดีคือต้องแบบ ต้องมัดเหลาหลอดเขานี่นะ
เด้ แล้วหลอดยาวๆหน่อยเด้อไหม้ปาก
เศร้าแล้ว
โคกหนองนา กำลังทำโคกหนองนา
เออดีได้ดี
คำเว้าเศร้าแล้วเศร้าแล้วหาตลอด
อู้พอดีเลยป่ะ
ไหนรีวิวหลอดดู
อู้บ่ได้มีดแล้วป่ะ
มีบ่เป็นหลอดบ่
อู้เป็นหู้อย่างดีเลยเนี่ย
เจ้
เออ หูมากอะเนาะ โอ้มากเนาะ
แต่คือบ่ไปหาเอาป้อง นั่น โอ้บรรยากาศดี
เงาฮอดฮอดที่นี่บ่เฮ้ย
ยาวน่ะสิบไร่
เอาแล้วระดับคือบ่เฮ็ดคือมึง
นั่นแล้วปลูกไว้นะ
บ่
นี่โคกหนองนา
ก็คือมึงเฮ็ดของหน้าบ่ปลูก
โคกหนองนาปลูกข้าวนำ
ปลูกเขาแล้วก็ปลูก
เฮ็ดคลองสาน้ำ
คลองสระแล้วก็อันนี้บ่ เลี้ยงปลาบ่
บ่ได้ปล่อยแล้วป่า ปล่อยก็บ่อยู่ดอก
ไปเดี๋ยว
คนมากินเบิด
ลองปล่อยเบิ่งกูสิมาลัก
ปล่อยก็บ่อยู่ บ่ได้นอนเฝ้าเนาะ นี่เฮ็ดไร่นา ไถสิปลูกข้าว พุ่นขึ้นไปคู่ใหญ่พุ่น มันมีปั๊มน้ำได้หม้องนั่นน่ะปั๊มน้ำแสงอาทิตย์ได้น่ะ
บ่บ่กูเห็นที่อยู่นนเอ อยู่เมืองเลยแล้ว อีกได้ยักรอบอยู่
ไปเฮ็ดหยังอยู่ไกลเมืองเลย
สองไรแสนสองไรมันแสนหนึ่ง
มีโฉนดอยู่บ่
อืมอืม
คือถูกเถอะวะ
คือซุ่มมัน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 เป็นอันนี้ไหม นามสกุลเอง สาลีอาดไหมอยู่ทั้ง
อืม
หน้า หน้าดินดำไหม
พ่อหนูเนี่ยเลยมากเลย
อืม เหนื่อยเหรอ
ทางเมืองเลยไหม
มาอุ้มมา
ทำอะไร
เอาไปให้ลุงโป้งอุ้มอ่ะ
ยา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 
ลุงโป้งหาตลอดนะดูสิ ดูสิ ดูมันรีวิวหลอดดิ
บ่ได้วะ คันหลอดซุมนี้มันก็ปรัดเลยนะ หน่อย
ลูกชัน บ่ไปเอาลำอ้อ ลำอ้อจากอื่นที่เนาะอยู่หม้องโน้นเนาะ
เข้าแล้วไม่เห็นเหรียญนี่
โอ้นั่นหลายอย่างได้กรีดไปวะ โอ้ บักหลายเลยวะ
เนี่ย
อย่างนั้นวะ
ส่วนของเงินเขาเป็นยังไง
โอ้บักใหญ่เลยจักไรวะสิบ่เป็นร้อยไร่อยู่บ่
ไอ้ ในหัวบ่
ไม่หัวใส่อีก
อ๋อในหัวมัน ซื้อไว้ซื้อยังบ่เบิดไหม
สิบ่เป็นร้อยไร่อยู่
เออ
โอ้ยมีซ้ำนี่ก็อยู่ได้แล้วนี่โคกหลังนานี่ เลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ เฮ็ดหัวดีๆเนาะ แม่นบ่
เก็บผลผลิตขายบ่
โอ้ยมาแล้ว
กูว่าสู่อย่างมาเลยวะ
กินนี่แหละ ยางมันราคาบ่ดี
หนูดีนะหนูเนี่ยอีกอ่ะ
เนี่ยเอาไปขี่หลังปอโป้งไป
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอาขี่คอขี่คอปอโป้งดูสิ
อย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อ
นี่เด้นี่เด้นี่เด้ นี่
อะไรเนี่ย นี่ดื้อ
ขึ้นหลับเป็ดน้ำมัน
กินก็สู้ กินอะไรยังไม่บอกฟัง
เอาโทรเอิ้นก็บ่มา
เอื้อมตอนไหน
โทรเอิ้นก็บ่รับสาย
ชี้ชี้ชี้ โอ้
เอาเป็นอะไร
ดอกดอกไม้ด้วยเห็นดอกไม้ไหม โอ้ดอกอะไรนู้น
ดอกขวด
นู่นดอกเหลืองดอกอะไร
สีเหลือง
นู่นไงดอกสีเหลืองมัน
เอาสีเหลือง มันดักกิ่งมานะ
ดอก
ดักหอม ไม่อยากหอมมัน
เนาะ
หอมมันเรียบเจ็บ
โอ้ยหนักจังเลย
เจ็บเจ็บ
ขี่คอไหม
ขอลงหน่อย
น้ำเต้า กินน้ำเต้าอยู่บ่ ป้อง แกงน้ำเต้ากินบ่ กินเป็นบ่น้ำเต้า ดูมะละกอ บักฮุ่งเด้กินอยู่บ่ กินบักฮุ่งอยู่บ่ อืมดูผักดูลงผักดิ ลงผักให้ดูเหรอ ลงผักแต่ไม่ได้ปลูก ลงผักอย่างดีเลยนะ อย่าแฝกตัวนี้มันบ่ ก็หกจังสิแล้วอย่าแฝกเนาะ ให้นะ ตกกาไว้แล้ว ว่านเขา เพิ่นว่านเอาเพิ่นตก บ่มีน้ำเนาะ บ่ มันก็ให้อ้อย ทำนี่ล่ะ ภาพเบิ่งชมสวน